คุจิซาเกะอนนะตำนานเริ่มต้นตั้งแต่ปลายยุคเคอังเอโดะเล่าถึงหญิงงามที่ถูกสามีหรือทหารซามูไรทำร้ายเพราะหึงหวง จึงถูกเฉือนปากจนแหวกถึงหูและกลายเป็นผีเร่ร่อนหลังความตาย ลักษณะของคุจิซาเกะอนนะนั้น จะปรากฏเป็นหญิงสวมชุดโค้ทยุคโชวะ ใส่หน้ากากอนามัย เดินลำพังตอนกลางคืน พอถอดหน้ากากจะเผยปากฉีกยาวถึงหูเหมือนรอยยิ้มปีศาจ ในตำนานบอกไว้ว่า เธอจะถามคนว่าฉันสวยไหม หากตอบผิดก็จะโดนฆ่า ตอบถูกก็ไม่รอด เพราะเธอจะเปิดหน้ากากถามอีกครั้ง ตำนานของฟูจิซาเกะอนนะอาจไม่ใช่เพียงผี แต่คือภาพสะท้อนของหญิงที่ถูกกดทับด้วยมาตรฐานความงาม เมื่อเสียงของเหยื่อไม่เคยถูกได้ยิน มันจึงกลับมาในรูปแบบคำถามที่ตามหลอกหลอนไม่รู้จบ ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีข่าวลือแพร่ไปทั่วญี่ปุ่น จนโรงเรียนต้องประกาศเตือนนักเรียน มีรายงานว่าเด็กเห็นผู้หญิงปากฉีกเดินไล่ในย่านชนบท ตามความเชื่อของท้องถิ่นบอกว่า หากตอบว่าธรรมดาหรือพอใช้ได้ เธอจะสับสนและให้เวลาคนหนี คุจิซาเกะอนนะในสื่อร่วมสมัย เธอกลายเป็นต้นแบบตัวละครผีหญิงหลายเรื่อง ทั้งในหนัง สื่ออินเทอร์เน็ต การ์ตูน และเกม ถือเป็นผีปากฉีกที่โด่งดังระดับโลก ตำนานเชื่อว่าเธอเป็นภาพตัวแทนของความรุนแรงต่อผู้หญิง ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในสังคม และบาดแผลที่ไม่มีวันสมาน